ไออิน
อืม
คือค่อยจะไปตลาดนะค่อยลงทาง ทางเส้นเนี่ยมันไปใส
ทางเส้นนี่มันไม่ได้ไปใส่ได้หรอมันก็อยู่นี่แหละของมันนี่แหละ
บ่ได้หมายความว่าจังซันค่อยหมายความว่าทางเส้นเนี่ยมันไปใส
แต่ยังว่ามันบ่ได้ไปใส่มันก็อยู่นี่ละตั้งแต่อ้ายเกิดมามันก็อยู่นี่ละของมันคือเก่านี่ละว่าแต่ผู้สาวน่ะสิไปใส่
สิไปใส่ก็ได้ใหญ่แล้ว
เอา อย่างวะ ถามโมรู้เรื่องอย่างเลย โอ้ถามกวนเถอะวะ ฝากวดมาแล้วดีกว่าเว้ย ได้ไปหาเมีย ไม่
ฮะ
ปวดเมื่อยบ่
อ๋อกะเมื่อยอยู่จ้ะ
ไอ้นวดให้เด้อ
จ้ะ
อืม
Nice.
หยุด
เป็นหยัง
ตำรวจจับเด้
ฮะตำรวจจับ เป็นหยังอะ
ติดไฟแดง
ติดไฟแดง โอ้ยโอ้ย
เอิม เอ้ไออินไม่ว่าแม่อยากกินบักม่วงสมๆอ่ะไออินไปต่อยให้แม่เนี่ยได้บ่ไปกับพุซ่าก็ได้ เด้อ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  เนาะ
เออเดี๋ยวไปต่อยให้ดอก
จ้ะ
ไฟแดงสิ
<laughs> จ้ะ
อย่าดันอย่าดันไม่มันติดเดี๋ยว เออ นี่ละ นี่ละก้มม่วงๆพวกนี่ละ อ่ะบ้านนี้นี่นี่นี่หน่วยนี่ อ่ะซะ
ลูกนั่นแหละลูกนั่น
บุถือควรมันวะ
โอ้ โอ้ไอ
บุถือ
ไอ โอ้ย ได้แล้วไป
เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วบุถือควรมันนะ
โอ้ย ไอได้หรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยนะมึงมัน มันสิโลละนะ ไอไอโอ้
เมื่อยไหมยังนี่เสียคือเมื่อยแท้จับไม่ส้นไม่แซ่ให้ก็ได้
ไอได้ ได้แล้วมั้งโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้โอ้ โอ้ยเจ็บแล้วปะ หืม โอ้ โอ้โอ้โอ้ไอโอ้
เออทางนั้นเลยทางนั้นแหละเออ
เดี๋ยวนะ
ทางขวาทางขวาทางทางขวาหน่อย
จ้าจ้า
เออมามาทางขวาเลยทางขวาเลยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
มะม่วงลูกนี้ทั้งใหญ่ทั้งขาวทั้งอวบอุ้ย
มาถึงไอพี่จับขาไว้
ลูกใหญ่จังเลยนะมะม่วงลูกนี้โอ้โห ขาวด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหน่อยนึง
Hey, what happened? นี่พี่นี่
ฮะ
เจ้าเห็นอย่างนี่
เออ
เจ้าจอบเบิงส่งในเมียค่อยมันบ่นี่ฮะ
ไม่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 ได้จอบไม่ได้เสียงอะไรทั้งนั้นเลย
สิบ่ได้จอบได้เสียอยู่ไหนค่อยเห็นกับตาอยู่นี่แหมอย่ามาเถียง
คือเออคือใหม่ให้ผมดู
ฮะ ฮะ
ใหม่ให้ดู
ฮะให้เบิง
ใหม่เออ
อืมเป็นจังไหนล่ะฮะเป็นไหน
เออ
ก็ย้อนในอินนั่นล่ะ
โอ้โหนี่ไม่เฮ็ดจากเสียนบ่นี่ฮะ
ไม่อะอยากกินบักม่วงอะไออินไปเอาบักม่วงให้ไม่อะต้องบักโดนไม่ถามว่าไหวอะไม่ก็เลยมาเก็บเอง
อ่า
เป็นไง
คือบ่มาคนเดียวเป็นอย่างคือมากพี่ที่นี่
ก็มันสูง
เออนะสนะพี่ที่มานี่สันเดี๋ยวค่อย ซุกให้ เจ้ายืนอยู่ซื่อ มาเดี๋ยว
เออ
พี่
เออเดี๋ยวค่อยยูเอง
เอาได้
เดี๋ยวไอ้ยูให้ อ๋อ เอาแล้ว เออได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเฮ้ยหวังว่าสิมาชอบเบิ่งส่งนายเมียกูสิ
โอ้ยบ่ถึง
โอ้ยมันมาก้มมาอย่างนี้อยู่นี่ เออ